Happy birthday to me.
Paula Style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีทุกคน Happy birthday to me <laughs> เพื่อนค่ะวันนี้พอล่าเป็นวันเกิดของพอล่านะคะ ซึ่งทุกปีก็จะมีการกินกับข้าวในครอบครัวเนาะไปกินร้านอาหารหรือจัดงานปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆในครอบครัว ซึ่งปีนี้พอล่าก็ไม่ได้อินไว้ไม่ได้ไปจัดงานนอกบ้าน <laughs> ในบ้านแต่อย่างใดนะคะ เนื่องจากทุกคนก็รู้อยู่เนาะไปไหนต้องปิดปากปิดมาร์กนะคะพอล่าก็เลยบอกอ่ะเพื่อนๆคุณพ่อบ้านบอกว่าวันนี้จะไม่จัดไม่จัดกินข้าวปาร์ตี้ในครอบครัวนะคะถึงออกไปร้านอาหารก็ต้องใส่แมสสวมแมสและอากาศก็หนาว เพื่อนๆก็ไม่อยากออกจากบ้านกันเนาะนะคะและมันหนาวมากพอล่าก็ไม่อยากรบรบกวนลูกๆหรือเพื่อนๆนะคะ ก็เลยวันนี้ก็มีคุณพ่อบ้านนะคะ ที่จะมาอวยพรวันเกิดให้พอล่านะคะ เขาก็ไปสั่งเค้กที่แบบนะคะสวยใสบริสุทธิ์มากมาให้พอล่าเป็นเป็นชีสเค้กนะคะ ที่พอล่าชอบนะคะเพื่อนนะคะ เขาก็จะมาอวยพรวันเกิดให้พอล่าจุดเทียน birthday ในวันนี้นะคะ ซึ่งพอล่าก็เป็นวันหยุดเนาะตรงกับวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันชาติอเมริกา แล้วก็เป็นวันเกิดของอ่า ทางเมืองไทยเนาะท่านนะคะ เพื่อนวันนี้ก็วันเกิดพอล่าทุกคนก็จำง่าย ซึ่งคุณพ่อบ้านนี่ไม่เคยลืมเลยมันเป็นวันวันชาติอเมริกานะคะ มันจำง่าย four of July นะคะ เพื่อนก็เป็นวันที่ดีนะคะ ทุกวันพอล่าก็เป็นวันที่ดีสำหรับพอล่าเสมอนะคะ มีความสุขนะคะ จะสุขจะทุกข์เราก็ต้องดำเนินชีวิตไปให้ได้ใช่ไหมคะเพื่อน <laughs> วันนี้ก็หน้าบวมๆอืดๆนิดนึงเนาะนอนเยอะค่ะ <laughs> นะคะพอล่าก็มาอวยพรวันเกิดให้ตัวเองเนาะก็นะคะ ก็ก็มีความสุขอะค่ะก็เห็นพอล่ากินนะคะ ความสุขนะคะทุกวันทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ เพื่อนทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่มันเป็นโรคฮิตอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อนเนาะให้ทุกคนดูแลสุขภาพพอล่าก็ดูแลสุขภาพตัวเองตลอดนะคะ ก็คือไม่ได้ปล่อยปล่อยปละละเลยนะคะ เพื่อนนะคะ ก็เราก็ทำยังไงให้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ชีวิตเราจะมีความสุข ถึงมีเงินมีทองมากมายใช่ไหมคะ ชีวิตไม่มีความสุขมันก็ <laughs> อาจะอยู่ไปเพื่ออะไรเนาะนะคะ คนเราก็โหยหาความร่ำรวยความสุขใช่ไหมคะ แต่พอล่าก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แต่ก็มีความสุขสุขที่เรามีสุขที่เราเป็นนะคะ เราไม่ต้องไปมองคนที่เขาเหนือกว่าเรานะคะ เราพยายามมองคนที่ต่ำที่แย่กว่าเราก็มีเยอะแยะนะคะ คนพวกนั้นน่ะน่าสงสารเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนเรามีอยู่มีกินมีงานทำนะคะอ่าแค่นี้ก็ถือว่าคนเราเนาะชีวิตก็เพียงพอแล้วใช่ไหมคะเพื่อนนะคะนะมีเพื่อนเพื่อนน้อยก็ดีกว่ามีเพื่อนเยอะนะคะ เพื่อนนะคะมีเพื่อนน้อยที่จริงใจนะคะและมีเพื่อนเยอะที่ไม่จริงใจนะคะคบกันด้วย ผลประโยชน์อย่างอื่นก็ไม่ไหวใช่ไหมเพื่อนนะเพื่อนต้องคบกันด้วยใจนะคนเราไม่ต้องอ่าหาซื้อที่ไหนนะใจเนี่ยค่ะใจให้ใจนี่แหละค่ะเหมือนขอยกตัวอย่างเราที่มาทำ YouTube ด้วยกันนะคะเพื่อนเราก็ทำเป็นงานอดิเรกนะคะเพื่อความสุขได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนนะคะได้เอาคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนมาชมเรานะคะอร่อยไม่อร่อยเพื่อนก็ชมแค่นี้เราคิดบวกทำบวกชีวิตก็บวกแล้วนะเพื่อนนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันดราม่าและชีวิตลบลบลบอย่างนั้นไม่ดีนะคะพยายามหาสังคมที่บวกและชีวิตเราก็จะเป็นบวกก็จะมีความสุขนะคะเพื่อนนะคะพอล่าก็พูดมาอยู่ประมาณหนึ่งแล้วพอล่าก็ขอให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมีเพื่อนรักนะคะมีคนมาชมคลิปพอล่าวันละเท่านี้พอล่าก็ภูมิใจแล้วนะคะดีใจนะคะที่เรามีกิจกรรมยามว่างที่ได้ทำกันนะคืออ่า YouTube เป็นงานที่ขี้เกียจไม่ได้นะเพื่อนนะคะถ้าเรายังไม่ใช่คนดังใช่ไหมคะนะคะเราต้องขยันนะขยันและให้ความจริงใจกับเพื่อนนะคะเราจะได้ความจริงใจนั้นกลับมานะคะเพื่อนก็ได้อันเวลาอันสมควรแล้วนะคะพอล่าก็จะให้พ่อบ้านมาจุดเทียนอ่าเป่าเค้กให้พ่อล่าในวันนี้นะเป็นวันเลิกนะคะวันดีเป็นทั้งสามีเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อนะคะเป็นที่ผู้ชายที่มีจิตใจที่งดงามนะคะเพื่อนนะคะซื้อที่ไหนจิตใจดีมากนะคะไม่ได้รวยน้ำไม่ได้รวยเงินทองแต่รวยน้ำใจนะคะไม่มีวันสิ้นสุดนะคะก็จะเป็นเวลาสมควรเนาะพูดเยอะแล้วนะคะพอล่าก็จะเตรียมจุดเทียน birthday นะคะเพื่อนนะคะค่ะเพื่อนตอนนี้พอล่าก็ได้จุดเทียนห้าดอกนะคะเต็มห้าสิบห้าย่างห้าสิบหกนะคะเพื่อนนะคะตอนนี้พ่อบ้านก็จะอวยพรวันเกิดให้พอล่านะคะทำกันสองคนนะคะเพื่อน
For Paula's fifty-five birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Paula. Happy birthday to you. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! I hope you have a wonderful day. I love you very much and good luck for the future year.
Thank you very much. I always love you darling. Thank you. สวัสดีขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนพอล่านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม My Birthday พอล่านะคะ four of July สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาทานเค้กด้วยกันนะจ๊ะ
<laughs> Good.